ถ้าเราอยากเห็นตัวเองในอนาคต เราต้องเริ่มที่ปัจจุบัน เราในวันนี้จะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราอีก 10 ปีข้างหน้า เราต้องเปลี่ยน เราต้องเริ่ม ถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะ วันนี้ปีหน้าคุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณไปไกลแล้ว ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครเลยนะ ไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะ แข่งกับตัวเองก็พอ ขอแค่วันนี้คุณเก่งกว่าเมื่อวาน ขอแค่วันนี้ทำได้มากกว่าเมื่อวาน ขอแค่วันนี้ทำได้ดีกว่าเมื่อวาน การที่เราทำอะไรเล็กๆซ้ำๆทุกวันทุกวัน มันจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยนี่แหละที่มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางคุณในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นวันนี้คุณต้อง1ตั้งเป้าหมายเลย คุณอยากเป็นใครในอีก 5 ปีข้างหน้า ในอีก 10 ปีข้างหน้าตั้งเป้าเลย และอยากเห็นตัวเองยืนตรงไหนในอนาคต แล้วเขียนเป้าหมายนั้นออกมา อย่าคิดไว้แค่ในหัวนะ เดี๋ยวมันจะหายไป เอาออกมาเขียนเลย เขียนใส่กระดาษไว้ เป็นบอร์ดก็ได้นะ แปะไว้เลย การที่เราเอาออกมาเขียนเนี่ย มันจะทำให้เราอะเห็นภาพชัดขึ้น พอเห็นภาพชัดขึ้น มันจะลงแรงลงใจโฟกัส มันจะตอกย้ำว่าคุณต้องเป็นคนนี้จริงๆ 2